สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ อยู่กับน้ำตาลอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เดี๋ยวพามาชมยางรถแทรกเตอร์มือสองนะ ตัวนี้รหัสสินค้า หนึ่งศูนย์สาม นะคะ เป็นยางโอตานิขนาด สิบสามจุดหกขีดยี่สิบหก ค่ะ ใส่รถแทรกเตอร์ สี่สิบห้าถึงห้าสิบเอ็ด แรงม้า ดอกยางสูงพอประมาณนะคะ ตัวนี้ไม่ป่าไม่รั่ว ขอบกระทะไม่มีแตกไม่มีเปื่อยนะคะ ตัวนี้เนาะ สิบสามจุดหกขีดยี่สิบหก ใส่รถแทรกเตอร์ สี่สิบห้าถึงห้าสิบเอ็ด แรงม้า เป็นล้อยางคู่หลังนะคะสภาพตามนี้เลยนะคะ สภาพโอเคเลยนะ สภาพโอเคเลยนะ ค่อนข้างสวยเลยนะตัวนี้นะคะอ่ารหัสสินค้า หนึ่งศูนย์สาม สนใจแจ้งกันเข้ามาได้เลยรหัสตัวนี้นะคะ ทางร้านเรายางทุกเส้นนะคะ จะมีรหัสเนาะ ไม่มีการหยิบผิด ไม่มีการหยิบสลับ ไม่มีการจงใจที่จะหยิบเส้นอื่น ส่งให้ลูกค้าแน่นอนนะคะ ถ้าดูตัวนี้ไว้สั่งตัวนี้ไว้ได้ตัวนี้อย่างแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวนี้เป็นยางเอ่อเป็นยางเปอร์เซ็นต์แท้นะคะ โอตานิยางเปอร์เซ็นต์แท้เนาะ ไม่ใช่ยางรอดอกนะคะ อ่าเดี๋ยวหนูแจ้งราคากันเลยนะคะสำหรับตัวนี้ราคาจะอยู่ที่คู่ละ หกพันหกร้อย บาทนะคะ ราคานี้รวมส่งฟรีทั่วไทยไม่บวกค่าขนส่งเพิ่มแล้วนะคะ แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ รอสินค้าอยู่ที่บ้านได้เลยเนาะร้านเราตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขือค่ะอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรมารับเองหน้าร้านได้ทางร้านเราลดในส่วนของค่าขนส่งให้นะคะ ตัวนี้เนาะ สิบสามจุดหกขีดยี่สิบหก รหัส หนึ่งศูนย์สาม สนใจก็แจ้งกันเข้ามาได้เลยนะคะ รอรับสินค้าอยู่ที่บ้านได้เลยนะคะ จ่ายกับรถขนส่งได้เลยนะคะ อยู่เหนือใต้ออกตกนะคะ อยู่ไกลแค่ไหนก็รับไปเลยราคา หกพันหกร้อย บาท ราคาไม่แรงนะ เป็นยางโอตานิแท้แล้วก็ไม่ป่าไม่รั่วด้วยเนาะ แล้วก็รวมส่งมีเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ สั่งเส้นนี้ได้เส้นนี้อย่างแน่นอนนะคะ ลูกค้าก็รอรับสินค้าที่บ้านได้เลยนะ ไม่ต้องออกมาซื้อให้เสียเวลาเลย สำหรับวันนี้เดี๋ยวหนูจะขอจบคลิปการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ละกันนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม YouTube ช่องนี้ด้วยนะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ